ครับก็
สวยนะมาดูตัวจริง อันยาอาซีสวยยาคนที่สวยคนที่สวยโอ้ย
อือฮึ
วันละลุงพลก็ตื่นเนาะ
ซื้อมาเดี๋ยวเลยเหรอได้เลยวะ
บอก ซื้อมาเดี๋ยวซื้อมาแต่นอก
สองผัวเมียนี่
คนนี้
ครับแล้วก็ไปดูกันนะครับ ก็ลุงก็กำลังจัดโต๊ะหมู่อยู่นะครับ FC ครับทำแถวนี้ก็รื้อใหม่นะครับ FC ก็จะทำราว กันหงายหลังนะครับ FC
ได้ไปเลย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 
เดี๋ยว
ก่อน
ตรงนี้เราช่วยกันจัดนะครับพี่น้อง เจ้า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 
เอาเหล็กกั้นไว้วะ
เอาเหล็ก2 เมตรมาเอา2 เมตรลุงปะลุงวางวางโทรศัพท์น่ะ
มาคนตาย
ลวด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 วางลวดลวดอ่ะ
เอาเหล็ก2 เมตรมา เอาไปฝั่ง
เอาไปอีก
ครับถูช่องก็บอกจะได้สิครับเนาะนี่ครับ
ถึงไหมถึงไหม
เราจะเปลี่ยนด้านหลังใหม่สิครับ
เอาไปพี่เอาไป
งานนี้ต้องอลังการแน่นอนครับพี่น้องคือเก่าครับลุงว่าง
เหล็ก2 เมตรเอาไปให้ชิดอันนึง
อาทิตย์อันนึง
เอาไปให้ตัวมาเลย
บอมันหมดเลยมัน
นะคะลุงรวดเร็วมาก
เอาขึ้นบนเลยไหม
ขา วางไว้ด้านหลังกลัวมัน
เอาสายกาวมาเอาไปให้ต่อมาเดี๋ยวหนึ่งเสาน่ะ ยังไม่อยู่
โอ้
ลุงว่าง
โอ้ยลุงหว่างนะคะ วิ่งแล้วตอนนี้
ลุงวางอีกแล้ว
ยัง ยัง
ลุงบอกก่อน
อ้าวเบอร์แล้วค่ะ เบอร์แล้ว เบอร์แล้วนะคะตอนนี้
เอาแต้มเลยเอากองเชื่อมมาแต้มน่ะ
ลุง ลุงบ่าวเสาออกข้างนอกบ่ครับ เดี๋ยวมันจะยิงกันนั่นไม่ได้
เออนั่นแหละ
แต้มเลยแต้ม
ออกด้านนอก
อันนี้ไอ้ตึงเด้อไอ้ตึงเด้อ
เออถ้ามันตกก็มัดเลย ไปว่ามันรูดอยู่นี่
ช่างตั้มก็มา
เราไม่ยิ้ว
เจ้าก็สูงไหนลุง
เอาเหล็กนี้ไปตัด2 เมตร ได้ยินบ่หูน่ะ ลุงวางน่ะ
นะ เดี๋ยว
เอาเครื่องเชื่อมมาพี่เอาเครื่องเชื่อมมา
แล้วก่อน
เอาเครื่องเชื่อมมาแปะ
ลองไม่ท้วนบ่
ครับ
ลุงหว่างนะคะ ลุงเซลเลยโอ้โห ตอนนี้นะคะหุ่นนะ
ก็สิตากระเสีย
วัดให้ถูกนะ
ขาวขึงตึงเลยนะครับพี่น้อง นะครับ งานคนงานใหญ่ครับจะเป็นงานค่อยบอกแล้วคือจะเป็นงานแบบเล็กๆก็สวยงามเหมือนกัน ลุงพลต้องใหญ่ไว้ก่อน
โอ้โห ลงมาเอง
อาชิต ชิต
ว่า
บอกป้าแตนเอาลุงไปแน่
เดี๋ยว หัวหน้ามาแต่น้ำเพียรนะไม่ได้หัวหน้าเด้อ
หมุนกลับด้านอีกเหรอ
แน่นเลยนี่
มีเซลลุงหว่าง
เมื่อว่างกันคนเจอกันครับความฮาที่เกิดขึ้นนะพี่น้อง
ร้อนบัดนี้เอ้า
ครับ
กันดีแท้แล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อว่างกันเจอกันนะพี่ครับ
ตามหามาแต้มอันปลายหัวไอ้เด้อพี่เด้อ เดี๋ยวมาแต้มหัวพี่มาทำไว้พี่
เดี๋ยว
โทรศัพท์กูเลยยิงเลยก็เหยียบเดี๋ยวนี่
คิดหรอมาคิดเอาไว้ไว้คิดโทรศัพท์เนี่ย
แมน
เอาไว้อยู่บ่
เอาไว้อยู่
เอาอีกบ่
เอาตารางเมตรหน้าไปตารางเมตรหน้า
ปล่อยได้บัตร บ่มาแต้มหัวไอ้ข่อยเถอะปล่อยได้บัตร
ข่อยบอกว่าให้เอานี่ยื่นไปก่อน
เอามาเอามา มามัดใส่เสานี่ไว้เห็นไหม มัดใส่เสามัดอันนี้ใส่
งานใหญ่แล้ววิ
ร่างกายมากเลยนะ
งานใหญ่งานใหญ่
บอกให้แก้ให้แก้
เอาเพาะขึ้นก็ได้
โอ้ยก็มัดแหลมขึ้นมาคุมมาพอดนี่ ได้ระดับน้ำเป็น
บ่เห็น
ได้ระดับน้ำ
ตามมาระดับน้ำยังบ่เห็นอยู่
นี่ไปใส่พุ่นบ่ พอแล้วบ่เนี่ย
ไม่ว่าตรงกลางนี้เปล่า น่าจะอยู่กลางนี้เปล่า
นี่เนาะ ต้องตัดใส่อีกบ่
ไม่รู้ดิไม่รู้
ร้อย
บางก็ดีก็ไม่ได้ว่าไม่อัด
อืม
โอ้ยจะกระเจียวบางหลายเอาไปเฮ็ดไว้เฮ็ดอย่างอื่นนั่นเอง บางกะสิบางโพดวะนะ
จับไว้ตรงนี้3 เมตรจับไว้อย่าขยับแม้มาล่าน่ะนะ
ขามันก็ตรงไหม
เสียงปันหัวหน้าจะได้ปะ
เพราะมันกันได้ลง
เสียงเลย มาจับตรงนู้น
เอา
ได้หรอวะเฮ้ยระดับน้ำเห็นว่าเอามาให้แล้ว
เออเอาระดับน้ำนี่เนาะ
เอาระดับคนนี่แหละ
ฮะ
ดับสายตา
เออ
ลบได้ตะมอนเอ้ยลบได้
คือวิศวะเอาระดับ
ไม่มาได้ มันจะไม่ผมเจ้าครับสีแบบว่าเต็มหัวจะผัด
ดีเลี้ยงก่อนหัวอยู่
ขาดต้นนะ
เชื่อมเหล็กอยู่ครับ FC
เนียน
งานใหญ่
เล็กขาดจากต้นน่ะแล้วแม่ต้นตัดแล้วนั่น ยังมาเล่นกล้องอยู่
เอาไปไปแม่บาดไปแม่ ไปแม่
สองต้นสองต้นนะ
ลุงวางโดนเบิดมือละมือนี่
สิเมื่อมือนี่ล่ะคอยว่า
คอยสิเมื่อเด้อลุงพ้นมันสิว่าดิ
อย่าเด้ออย่าเด้อโอ้ยทำงานดีเด้อว่างค่อยดิอย่าอย่าโอ้
ปีนาทีอ้อยเอาได้ลูกน้องเจ้า
ทำงานดีนี่คนนี้ไม่มีคนนี้แย่เลยวันเนี้ย โอ้ไม่มีลุงว่างนี่ไม่ได้เด้อวันเนี้ย
อ้อยอ้อยอ้อยกันเอาเด้อ
แม่ ลุงว่าง
ว่าจะจบคลิปแล้ว
ลุงว่างไม่ลุ่งทางนี้ว่ะ
นะ
ลุงว่างลุ่งทางเต็นท์ว่ะ
เออเนาะ
ทางนี้ลุงว่างไม่ลุ่งว่ะ
ไม่ใช่ไม่ลูกดอกโดนสกัดอยู่
โดนสกัดตลอดวะ โอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ออกวัดจะลุกทำไมอย่างนี้เราไม่ลุก
ทำไมกระตุ้นเขาไม่ทำงานอ่ะ
อืม
ลุงว่างเลย
ครับนี่โอ้ยเหลือนอนเดียวเอาต่อ
เอาต่อต่อ
เอาต่อก่อน ให้ถึง8 นาทีก่อน ยังไม่ถึง8 นาทีขอหน่อยหนึ่ง
อร่อยไหมเนี่ย
ต้องส่องตรงนี้ แม่
ตรงนี้
โอ้ยเหลือน้อยหนึ่ง เออจะไม่ถึง8เลยเดี๋ยวถึง8เดี๋ยวจะ อ้าว อ้าวถึงแล้ว
พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะ
ครับผม
ดูว่าช่างตั้มจะเลือกใคร เอา ช่างตั้มจะเลือกใคร
ประมาณเอาไว้ประมาณนี้เนี่ย ผมว่าประมาณ
ริมไหม
มันไม่พอไม้ว่ะ
มัน15 เมตร
มันไม่พอไม้
มันต้อง15 เมตร
ไม่พอ
เพราะเหล็กมัน16
ครับคลิปนี้ก็ได้ไปก่อนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกนะครับ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
วัดต้นสูงมาเนี่ย
ขาดนี่หน่อยนึง ขาด
โอ้ยเราไม่แตะไม่ได้ เต็นเขา
เดี๋ยวไปเสื่อมเต็นข้าเจ้า
ถ้างั้นจะใส่เสาทำไมอันนี้ก็อีกคนอันนี้ก็อีกคน
อีกคนแหละหัวตามามือนี่เด้อจะเสียเลยเมื่อเด้อ
มาอันนี้ก็อีกคน มาขาดอีกหน่อยนึงให้